ขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆ FC นะคะ เป็นคะแนนทั้งหมด 15,000 คะแนนนะคะพรุ่งนี้ช่างจะมาตั้งเสาให้ทั้งหมด8เสา อันนี้รวมทั้งค่าเสาแล้วก็ค่าปูนด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆพรุ่งนี้จะขึ้นเสาแล้วนะคะ8ต้นค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆแม่ๆ FC มากๆนะคะทีนี้เหลือหลังคานะคะขอบคุณครับขอบคุณแม่ๆนะครับ ท่านี้เหลือแต่หลังคาแล้วนะครับขอบคุณนะคะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ มีเงินมีทองเข้ามากันเยอะๆนะคะ วันนี้ปังๆมันหมาเด้อจ้า ขอบคุณแม่ๆพี่ๆ FC นะครับ กวักงวงเรียกทรัพย์หน่อยลูกกวักงวงหน่อย กวักงวงเรียกทรัพย์หน่อยครับขอบคุณครับ <laughs> ไม่มีแหงพ่อมันร้อน ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครั
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ช่าง จะมาขึ้นเสาให้เนาะ
ครับผม
กี่โมงคะ
ประมาณ9 โมงครับ
โอเค 9 โมงเลิกงามยามดีเลย
9 โมง พี่แดนเดินทางแล้วพี่แดนอ่ะ
พี่แดนเดินทางแล้วพรุ่งนี้ไปสุโขทัยค่ะ กราบขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆ FC มากๆนะคะพรุ่งนี้ขึ้นเสาแล้วนะคะ
ย่านอย่างมันปู่ย่าตายาย